วันนี้เราจะพามาทำเมนูหมูผัดหน่อไม้ดองจ้า หมูสามชั้นผัดหน่อไม้ดองนะคะทำยังไงจะไม่เปรี้ยวทำยังไงจะไม่เค็มทำยังไงจะผัดแบบอร่อยๆวันนี้มีเทคนิคดีๆมาฝากกันจ้า ไปทำด้วยกันเลย เริ่มจากการใส่พริกกระเทียมลงไปผัดให้หอมๆหอมๆเลยจ้า ในตู้เย็นมีแต่หมูจ้าไม่มีอะไรเลย แล้วก็มีหน่อไม้ดองที่เอามาจากบ้านนะคะแต่ใส่ไปขวดไว้แม่ทำมาให้ ก็เลยจะผัดหมูใส่หน่อไม้ดองจ้า วันนี้ใช้หมูสามชั้นนะคะ ใส่หมูลงไปจ้า ลงไปผัดกับพริกกระเทียมให้หอมๆเลยนะคะ เมื่อผัดหมูสุกได้ที่แล้วนะคะ ใส่นางเอกของเราลงไปจ้าหน่อไม้ดองจ้า นี่ค่ะหน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองนะคะ ต้องล้างหลายๆน้ำหน่อยนะคะ แล้วก็ชิมดูเลยค่ะว่ามันลดความเค็มลงหรือยังนะคะ บางบ้านทำแล้วก็เอ๊ะทำไมผัดหน่อไม้ดองฉันเค็มจังเปรี้ยวจัง เพราะว่าเราล้างแค่น้ำเดียวสองน้ำนะคะ หน่อไม้เราถนอมไว้ด้วยการดองนะคะ มันจะมีความเปรี้ยวความเค็มอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ต้องล้างหลายๆน้ำแล้วก็หยิบชิมดูเลยจ้าว่ามันจืดหรือยังนะคะ หรือว่าปริมาณความเปรี้ยวความเค็มพอดีกับที่เราอยากได้หรือเปล่านะคะ ถ้าพอดีแล้วนะคะ เราก็เอาขึ้นมาเตรียมไว้ผัดแบบนี้นะจ้า เมนูนี้ก็เป็นเมนูทำง่ายๆนะคะ วัตถุดิบหลักมีแค่2อย่างก็คือหน่อไม้ดองกับหมู นะคะ หมูใครจะใช้เป็นหมูแบบไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าบ้านนี้ชอบกินหมูสามชั้นก็เลยใช้เป็นแบบนี้นะคะ นี่จ้า แล้วก็ทิ้งไว้สักพักนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เติมน้ำหน่อยนะคะ น้ำนี่ปริมาณน้ำเติมแล้วแต่ชอบเลยนะคะ ว่าบ้านไหนชอบแห้งๆนะคะ บ้านไหนชอบคลุกคลิกนะคะ เพราะว่า น้ำ เวลาที่เรากินบางทีเราก็อยากราดข้าวด้วยเนาะ อย่างบ้านนี้นะคะ ชอบน้ำแบบคลุกคลิกนะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ปรุงรสจ้า ปรุงรสก็ไม่ยากเลยค่ะ ซอสฝาเขียวจ้า ใส่เข้าไป น้ำมันหอยจ้า ใส่เข้าไป ผงนัวค่ะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ตามชอบจ้า นิดหน่อย น้ำตาลจ้า ตัดรสหน่อยนะคะ เสร็จแล้วน้ำปลาจ้า คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ชิมจ้า รสชาติก็ตามชอบได้เลยนะคะ บางบ้านชอบติดหวาน บางบ้านไม่ชอบใส่น้ำตาล บางบ้านไม่ชอบใส่ผงนัว ก็ชิมได้ตามรสชาติเลย แต่ว่าจะบอกว่าเมนูนี้เป็นเมนูหนึ่งที่อร่อยมากๆ กินเมื่อไหร่ก็แซ่บทุกคน นี่ค่ะ ราดกับข้าวสวยร้อนๆนะทุกคนนะ มันจะอร่อยมากเลยค่ะ ดูสิ หมูผัดหน่อไม้ดองของเรา เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทิ้งไว้ให้เดือด ให้หมูให้หน่อไม้สุกสักครู่นะคะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ เราจะใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดลงไปแบบนี้จ้ะ แล้วเราก็ปิดฝาหรือว่าอีสานเรียกว่าอ่อมนะคะ อบเอาไว้สักครู่นะคะ แล้วก็จะมาชิมรสชาติแล้วก็เสร็จจ้า มาดูกันได้ที่หรือยัง ว้าว หอมมากทุกคน หอมตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็หอมเครื่องแกง หอมพริกนะคะ น่ากินไหมทุกคน หมูผัดหน่อไม้ดองแซ่บๆเลย ว้าว นี่จ้ะ เสร็จแล้ว ที่จริงต้องมีต้นหอมนะคะ ใบหอมใส่นะคะ มันจะเพิ่มสีสันเนาะ แต่ว่าวันนี้อย่างที่บอกค่ะ เมนูล้างตู้เย็น มีวัตถุดิบอยู่แค่หมูสามชั้นนะคะ แล้วก็หน่อไม้ก็เลยใส่แค่นี้แล้วจ้ะ เสร็จแล้วทุกคน ว้าว หมูผัดหน่อไม้ดอง ตักใส่จานกัน ตักใส่จานเสิร์ฟกินกับข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็มีไข่ทอดอีกสักใบสองใบ เข้ากันมากๆเลยจ้ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย หมูผัดหน่อไม้ดอง ถ้าใครชอบใครอยากทำ กดไลค์กดแชร์ไว้นะคะ บันทึกไว้ก็ได้ ทำตามได้จ้ะ ง่ายๆ อร่อยๆเลย